ก็หาขี้โมกแตกโมกแตนว่าปลุกปักมือบ่โอ้ยไปเฮ็ดได้อมปลาไปไปต้มหมูบาหรอไงเจ็ต้มหูมันจะต้มไม่ได้โอ้ยเมื่อเมืเฮ็ดได้มาจากเช้าเช้าเองมันเช้าเองมันอ๋อไรบ่ตาจนเป็นไข่ยอดนั่นปลุกปักมือทั้งหายทั้งห่อน้องน้อยบวกเกิน กูเกินแท้นึ่นี่แหละบอกไม่ใช่ได้เลยลเกินใส่ทางไกลมาเฮ่อบอกว่าแล้วมือน,น,น,นันกับบุญมือน,นันกับบุญพาป้าพี่้องเนาะบุญพาป้ามาบ้านน้องน้อยนั่น เบลตากระถ่ายได้พี่น้องเนาะทิปแต่ว่าลงไปลงไปสามสิบวินาทีติดแดงลบทิปพี่น้องเลยกตคือขึ้นอยู่ได้มือนะเบิรงเบิรงในลิปเข้าเบาแสนบาสลี่เบาเวียดเนะาะจะเห็นอ่าแด้ผมบอตามีที่เด็ดกว่าหันกพบาะว่าไเพราะว่าถ่ายตอนเข้าไปมีน้องๆ่นตอนยืนล้อถ่าพ้อนถ่ายอย่างนั้นมันอาจจะมีเสียงเพิงบ่รู้เ่าบได้พี่น้องเนาะตอนบตอตาย่างเข้าไปในมันมีเสียงพินนำ้ำ นี่แดงพี่น้องเลยดีแต่บอลระงับฉากอะไรได้บ่าตาเนาะกูมือนี่พี่น้องเลยเนี่ยเนี่หละเ,อ,เอ,อ็ดยังกงอ่าละเอียดอ่อนอยู่ได้เนาะเกี่ยวกับยูทู e พี่น้องเลยอ่ะก่อนอื่นก็อ่าขอกาพักท้ายสบายดีกับพ่อเม่พี่น้องเอฟซีกันเมื่อสุขสู่คนพี่น้องเลยเนาะพ่ออยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํำเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาปานเฮาคือเก่าพี่นอ้องอ่าบ่ได้มาหาน้องน้อยเพิ่นกระซองสองมือบ่เนาะสองมือลงไปทางเฮือนนองบลิได้บาดแผลนึงลงไปเห็ุกระท่อมทําใจให้น้องบริก็ได้อ่าฉังกระสีบาดพี่น้องเลยอ่าย่างแต่ผ้าบาดเนาะเพราะว่าเมื่อนี่ทางบ่าวแสนก็ติดตามทางพระอาจารย์เด่นดวงเนาะอ่าขึ้นไปอ่าทาง เชโพนพี่น้องเนาะไปแจกเข่าคองหรือว่าแจกหมากบานาให้กับโรงเฮียนพี่นอนะ้องเนาะทางหมู่บ้านตะนางนะแน่เลยค่ะทางาทางเข้าไปทางแก่งทางบ้านแก่งอ๋องพี่น้องเนาะทางเชลนอนงพี่น้องบ่าตาบ่ได้ไปนำ้ำรอบนี่เนาะไว้โอกาสหน้าพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อนี้าสามีมาซื้อเครื่องแนะ่แล้วเขาก็สั่งขนงมนยังไหวแนะ่พี่น้องเนาะ อ่าจะลงขายงานบุญพี่น้องเลยเออพุทธปฏินำพิรุณเอาใดๆกะเอาไว้โอกาสหนะ้าอ่ายังชิมาอีกดอกพี่น้องเลยนี่กอาว่าซื้อเครื่องอะไรกับป้าจะแวะขึ้นไปหาน้องน้อยเพิ่นก่อนจังใดๆเนาะอหงนามหงไนเพิน่นได้มาครบหมดแอนเลยวะวัดท่าน่วนกระทมน้องมะลิกับเพื่นแหละบ่แสลงมาก่อนพี่น้องเนาะอ่ายังใส่ผ้าแล้วก็เฮ็บทอดกระตูแล้วก็แล้วดอก อ่าน้องมาดิเพื่อนก็นเห็นเอฟซีมินไลยอยู่พี่น้องเนาะอ่าบางคนก็บ่อา,อ,า,อ,ยาอ,ยอยากคือเราบวอยากได้นี่แหละพี่สันอยากคือเราบนมีความสุขความยากอย,ากอยาก่างอ่าอยากคืออ่าจิ้มงานยูทูปประหยัดเยี่ยนให้น,อน้องเพื่อนอ่าแต่ว่าน้องเพื่อนก็บากนะในช่องบาเสียนเราว่าเราเป็นคนแบบชัดอ่าเราเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบ,บว่าบุก้าแสดงออกเราอะแค่จริงก็ดีใจดีใจแห้งยุ่เราอะแต่ว่าแบบ ถาบววาวบ,บ,าบ,าบาัทามแล้วก็นัน่งทีเชย่อผิดองเนาะแต่ก็เห็ดให้เอฟซีผู้เพิ่นเบิงผู้เอ่อมัน,ม,นมันก็นมีหลายความคิดคือบ่วตาวา่าน,น้อิคนนี้บ่ได้เมนคนทุกค,คนอยากอีย่างบ่เห็น่ะคือว่าบ่ได้มีแนวคิดิใจว่าโอ้อยางได้คือว่าซื้อลอีหยัางให้เห็ดแล้วก็เห็ดทานแล้วก็ปากบ่าทานกันนะเบิงเห็นน่ะ,นะแต่นอคิคนว่า่นแสดงออกบ่เป็นี่น้องเนาะ อ่าแสะดงออกว่าเป็นขอขมุกขอบใจกับบุกค่อยเก่งแหล้วกัน่บาทสิมาเลยกับเมื่อก็น้นองมาลีโน้ยเนาะอ่าสบายดีขอบใจด้วยท่านั้นเลยเราเอ,าอาพี่เราเลย <c oughs> อามท,ที่เห็นในคลิปแหละนี่กับวราตามที่เอฟซีเพิ่อนมินดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าบึงน้องเราคือบุญอยากได้าบริสันแต่ว่าถามน้องเราแล้วลว,ว่าดีใจโย่แต่ว่าเราแสดงออกว่าเป็นพี่น้องเลยเอ้า ส่วนน้องน้อยนี่ได้อยู่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ว่าเออน้องเพิ่นเราจาดีเามวนอ่าเป็นหักกระแพงอั้งนี้ได้สั่นหักกระแพงอยู่บ่เนาะอ้าวสบายดีอ่าบระแพงแบเออ,อ,อบอกรแพงแบบหน้าแพงผู้เดียวก็ได้ดอกพี่น้องกันอืมเจะได้ชนาะโอ้ใกล้กินพักบ่ได้เด้อบนท่นานที่ใช่ลาบครับนี่่ครับบหอโม,โม้ดูว่าลาบเันก่อนบ่เฮ้ย อักอักโอ้มันกินไนพักหอมนเปล้โอ้แล้วกูสาดออกเนาะเบิดเบี้อะหนึงอีละพวกบงนี่แหละขืนง่ายแตกไวพี่น้องเนาะอ่ามันมัน มันออกงอกไวผู้นี่อ่าแม่ดิอ่าไปแต่เนาะอ่าไปพ่ดละเถียงพ่ดละอ่าเอาแงี้ยเย็นให้น้องกับแม่พอ่เนาะพอเพื่นไปใช้แต่มือนี่เบอกจิตกะอ่าติตทุระพี่น้องเนาะคือว่ามีงานบุญทั้งบ้านทั้งเพื่อนพอเถ่าบอกบอรเลยเราสองมือเราบนไฟสามมือเลยพี่น้อง วานนี่ก็ไปน่ะเป็นเคยด้เป็นอ่งเนาะเป็นเคยเพื่อน <c oughs> อยาตำสาเลยไพ่หยาได้ปุ่นเนาะฮะเห็นด้ังซันเห็ด้างมันซันเออพอได้มาอย่างไพ่ไม่ใช่งามไท่ล้ำเท่าหน,หนี่นโอ้เช็ดห่วงมูอวะฮะ Ờ, lắm thôi oh, ừ. à, đấy mẹ, là là tàu làm chín hạ cứ gắn, cứ bàn cứ gắn lăm chín hạ lăm sau, cứ cắt cắt mai dùng khay. không, xòe đi đó nó, rồi xòe đi. Bây giờ đấy mượn ảnh chắc chắc lốp, khâu làm vuông. Song lốp, mày đấy nổi ấy. 2 lốp. ủa, yựt yựt en keg en nó. บุเคยไปกเคื่องานบุญผับป่าที่มัอนั้นแหละพราาะว่อ่าเขาไปชงน้องน้อยกับเขาบอแซนเขาไปโอ้โยบุญผับป่าเนี่ยเนาะว่ะคือขึ้นอยู่ได้ทางบ้านเพ่อนกันเลยวันนี้บุญของเขาปันเ่แน่นบุองข้าวแห้งจกทำอืมอืมามก้อนบั้นกระปูนตกลงเพลินอ่าเอาเอาลงไปหฮมเลยเพิินเฮ็ดได้กลิ่นเมนูมันเอา เจลอ่ะแม่ระกับปุ่นเออเอ่อเอ่อพรมเอ่อเออเออโอ้บูชาตูเนาะแม่เออาทางอาหมื้อพร้อมค่ะเอ่อาอาซาเอะบุญน้ำกันพี่น้องเลยอันนี้ก็จิถามโมเมนว่าอย่างก็พี่น้องหางเคยได้ยินก่อนแม่กอจีหาเคยหูงยินเออจนเท่าปัะนี้หาเคยได้ยินปีน,นี้หรืเอเ่ เคยเห็นกเคือแต่ตอนมาตอนตกนเนาะเห็ดกระด้างโอ้เห็ดเห็ดบดเห็ดบดเห็ดกระด้างอ๋อคนอยากกินแบบของธรรมชาติแมนแต่ว่าเห็ดกองกินน้ำวัดอะไรอะไรกันเมนูเมนูกะปูและกะพักระชมแล้วเลยกเออเออว่ะมาแต่เวียงโอ้บุเม่น เป็ชิปุ่จักมาเลยขันรถสิปเอสบอเอคนเ่มอหอดเอสเออแระอตชิบเอสิเอนี่แหละแม่นับแต่ว่า1ิปเออาจจักแล้แม่สาวยังแม่ลื้นลไปมือกับม่านางจักแล้ว่ามันมันมีทางคันรถวีโกวีโกวิชังมาเพิ่มแต่ว่าจากที่ชิบลูกเห็น เราเลี้ยนกันสลาเอทง้แม่ก็เห็นตนทำเงนินย้มาเช่าอะไรแม่หนักนะออกมาแต่จะหันมาแม่หนับถึงได้แบบเออแต่มีพีสิซคนมาหันรถเมย์มาหันสามคันรถตู้รตู้เลยรถตู้แบบชูงใหญ่เนาะแม่ก,วมกวนะ็ว่าสิเอสมว่าซีพแต่สก็นะหนับนอืม อ่านี่นะพี่น้องเอคยของโบราณเพิ่นเนี่ยทำผู้ใดบ่เคยเห็นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเอกพี่น้องเนาะแอกกับคาดบ่แม่นี่ยเออนี่ยไทยมันได้ยังมีเพราไทยมันไทยมันก็มีเด้อลูกเอออันนี้นี่การคาดเป็นบ่แม่การคาดการคาดนี่แอกเนาะโออยู่ในบ้านหน้าแพกยังมีไผเอ๋วไว้ไถ่นะเบิดแบบบ่เออยังบ่เอาอยู่ๆอยู่หน้าไผ เออๆจําเห็นละยามหน้าเฮาเฮาเฮาสิมายามนาสิมาบ่เออสิสิมาเบิ่งล่ะสิมาายให้ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นดนแล้วบ่แม่นแม่นจม่เห็น้ยังมีอยู่ยังมีเนาะยังมีเจ้านึงเออๆมีเจ้านึง

อืมอ่าเห็นเห็นในคลิปตัวให้หมวกแตงหมวกแตนรูปลุกปากมือบ่โอ้โไปเห็ดได้ไหนไปลอมปลาไปไปต้มหูม่ะป่าววะนี่ยเก็บต้มหูมันจะต้มมาได้โอ้เล่าเล่าเห็ดได้ไหนมจากเช่าเช่าเองมันเช่าเองมันอ๋อไรบ่ตาจนเป็นไข่ยอดนั่นลุกปากมือทั้งให้ ยังหกแม่ในซึงฮอตแขนหนูผมแห็นโอกได้แ <developed> ต <power> en ่โมหนึงแม่แล้วนี่ตัวเป็นไข่เฮานะแม่คือกันจะได้ทิศหนึ่งจากอะไรหี่ยวเด้อประเภทประเภทที่ปลาไดจานอะไรแบบขี้เข็บพี่น้องเนาะขี้เข็บปลาดุกเข้มอปเลยแม่ว่าห้มฮ้มอ่ะไปหยัดมือใส่หมอโยกก็บปได้แบบยังซึ่งคืนซึ่งคืนเพราะว่าตัวทีมันเคยคบเคยเคยตอดพี่น้องเนาะฉันไม่งอดนี่ ทำกันกับแตนทำกันก็หมดฤทธิ์โบเจ็บปนไในไม่งอดเจ็บโบเจ้าทำกี่เทพเลยเจ็บบบตาทำไม่งอดหรือผัวผ่านไดยแล้วก็เป็นเป็นฮะอะไรอยาได้หรือจะมาลองได้เห็นว่าบบเจ็บก็จะบ่ญอยากลองได้อยแต่เคยอยู่เคยอยู่ไม่งอดนี่ กระกะโบให้เข็บกระโมาหน่อยเาวต้จะให้มาเข็บในป๋าทุมาน่อยมายใต้แให้ลมาหน่อยไเป็นนาวใช้สนองปลาคือว่ามันเห็นมันก็ตที่ใช้ผู้นองพูโอนองโอนองตัวโคตรมูนะเออว่ายุกลัวเห็นหัวกันฉะนั้นวันวายอยู่บัดคายว่าอ้าว

เดี๋ยวลองเบิ้งมันสิตอดบ่ <ucking> แต่ว่าแนวแก้พิษบ้นนั่นบอตาก๋เคยลองแล้วอันว่าเ,าเบิ่งนํา YouTube น่ะบ่เซาเว้ยปวดเข่ากินยาแก้ปวดเข่าเห็นเรืออะไรมันก็ปวดอยู่ให้จุดประชิดเอาเด้อบางคนก็ว่าอ่าใช้อันว่าอันนั้นเงินเมยังเงินยางมะฮงโอ้ยแม่ใช้ยางมะฮงให้ปวได้แม่ใช้แล้วใช่แล้วบ่เจ้าใช่แล้วดกวันแหกเจ็บมันบ่แฮงเจ็บอ่าถ้าบ่ฮอดผิดมันถูก บางคนก็เอาเอาบีมันมาทาว่าโอ้บีก็คืองเฝ้านำแทนตอนแล้วเอาลูกมาทานี่คือครือเก่าเอาบอกว่าบูชูกินยาแค่ปวดว่าเคยแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่กับโบได้ประมาทเนาะบางคนมันก็ดีบาดปูมันถือเนาะแต่เดี๋ยวกับหมูว่าว่างูตาแหกโคบเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บวัวเจ็บเออน่าคือว่าแล้วเมย์ยางลงไปนี่งูจักมาใช้ไปกับโบเห็นงูแมย์ยางลงไปกส่ซ้ำนี่เด้ะ เล่นเอาแต่ปลาน่ะบอกฉักจ่กมาครบแพลงแม่เออเอาเวลายังเห็นเขวก็มๆสองเดียวนี่ดีได้เป็นงูแต่เห็นเนาะแต่เป็นงูเห่าตัวอ่างงูเห่าในแม่ใจเออกับงูกับบ้านนั่บ้านเออแมนโอ้สำนี่เพื่อนมันกันเล่นชับจ่าตัเดายวใช่ไหมครับตัวโบได้แล้วกูบนน้ำสีมือนจะแ่าไหลเลือดนี่อยากงูเห่าคอยยันเลยขยันบอกมันได้แต่เห่าวะมันเห่าไปทีเนาะบันควบเนาะ ยช่เนอะโอ้ยขอได้บอกเรื่องโง่เหี้ยงกับปิงแม่ปิงใครในแม่ก็ชนอยู่มันบอคือคนเถวข้าวโบราณตะกี้ได้ไม่งนอดครบช่างครบเพิ่นก็มีมุนมีโดนเป่าคนเล็กน้อยไม่งอทครบมึงว่ามันไปต้องห้าวว่ะแขวคาบก็จาเฮ็ดตัวเอ้ยคือเล็กน้อยขโมอนี่เป็นตะเป่าน้ำแกงพี่น้องเนาะอ่ามามีดอกมุนดนคือตะกี้ อ่าโสดภาพเลยทีได <ể> ้บุญมั้ยน้องน้อยได้เข่าระบงอยู่ป่ะเข่าเอหน้ะายลดเมื่อก่อนโอ้ยลงคีบกู่ไรติดแดงมันอ่ะโอ้เสียดายห้องอยู่เพอแตกเพราะพบแปลว่าได้ในขีบข้าเชดโอ้ยอ่าหยะเซครับอ่าว่าจริเมื่อกินข้าวปุ้ดมนว่าเพื่อเอาข้าวปุ้น เออเนาะรับรับอาบุญนั่นนี่เพิ่นไว้ลูกมัวป่ะก้ามีมีป่ะเอออันนี้อันนี้ถามเบิ่งี่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าชาน้าบ้านบอต้านห่วยบุญกองเขาก็บุญไงบ่บุญยังบ่นมักเพฝนมักเอาซีนใช่ไหมแต่กันนี่คือกันอืมแต่กันอันนี้กับข้าหักเจ้าเพิ่นเปล่าบ่ค่อยอารมณ์หรือสัตาเออแม่แม่เพิ่นเพิ่นบ่บ่ค่อยอารมณ์ เฮ็ดบุญเด่ิ่น่ให้ค่าชัดตัดชีวิตอาแตาว่าเฮ็ดนนั้นน่ะมันบุญเด่บุาอือเป็นไปได้กับกินแต่กระปุ้นแนเนอ่ะกระปุ้นปุ้นกัอ่าไปชื่ออันนั่นแหละปลานตัวที่มันสลบล้วนั้นตลาดแล้วมาเห็ดนามเฮ็ดในมันเป็น่ให้เห็ดหมหยครัวอยู่หันไดพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็ชอว่าเลยพี่น้อง มันมันหน่อยคนรลับได้เหมือนแน่นมันมอกระตัมแบบนี้เนาะอ่าน้องน้อยกระตัมเป็นอะไน้องน่อยเนี่ยนคนแกเรายยน้มาปยนไโอ้แห้งแห้งพวกข้าวได้เป็ตําอันนี้แบบพือเก็บอ่าแม่ทมน้ำยังบึงบึงเขาไปบ้านนั่นน่ะ คือว่าชื่อมันน่อคือว่าข่าขี้แหละข่าบอกเป็นอาจารข่าอะไรบ้างเขามีข่าไม่รูเอิมเป็นล่ำงงบมเลยไหมเงียบเลยนะแม่ข่าบ่ชื่อนะข่าบป็ลายเออตามนะครับแล้วก็กับใบใบใบเตยเนาะเออเตยใหญ่เออใบใบเตยนะเตยเตยเป็นนามนั่นโอยหงียบเลย ว่าแล้หนุกนี่มันเบิดหนุกต่ำแล้วหนุกหน่อยสัมภารเนาะชื่ออย่างเดียวชื่ออย่างเดียวลุงเพื่อนมีสัตว์ซื้อคนเดียวซื้อคนละมอนเลยมีแต่สัตว์ผับผับชมชมมาปูยาไงชื่ออย่างเดียวแม่ยังมีอยู่หรูชัดต่ำแต่ว่าแต่ว่าคุณผู้นี่เขาเขาเจ้าโบคอยนิยม่ฮิตกันเอาศาสตร์เลยเนาะใช่ไหมมีแต่เป็นเชื่อเป็นมอนเป็นค่เป็นฉิน แต่ว่ากแ้ทางหีดทางหีดมันโหทหีดะือไผ่เมื่อผจะมีูาแลในเีคณะศาสตร์ุนันเนาะเอาเมื่อนเดือนาแนี้อะ่ะล้วมันมันแลแต่ฝืนสีเบ้ามาเลยเนาะแม่คือก,กันเนาะแต่ทางทาเขาต้องมามแต่เอามอญเอาสุนทนรณมเอ บ้านน่ะบ mm ่คือกัน่าคนกะเหลายด้านคือบ่คือ่เพิ่นได้ลูกเขย่พี่น้องเนาะเจ้าก็ยังเจ้าก็ยังบ่เคยมีเขยติบ่ลูกาวเดียวเนาะเออันนีเคยได้อญาทางลเนาะสิได้อญาทางลลูกเอ้ยอ่าน้องน้อยบ่เกินบ่เกินแถวนํานี่ล่ะบ่วไดเกินคนแถวเตใกล้เียงน้องน้อยเด้อ นี่กันแบ่งแกงว่าจะได้บูดแม่เจ้าเจ้าเจ้าอันว่าได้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 ผัวอยู่ทั้งบ้านในบ้านเดียวกันบ่แม่ดาเออเออเจ้าบ้านเดียวกันเนาะแม่เออเฮ้ยเดาที่ไรกันเนาะแต่กับบุญฮู้แล้ว่าผัวแล้วเนาะไม่ได้แต่เดาทีอ้าวกะว่าแล้วเนาะบอกกับบุญฮู้นะอ่าแมนมันมันใกล้แต่มันดีได้ mình bèn kèn bù bù như chào, cháy không có ừ. áo. À, anh ta hai gần đũ đấy, gặp người nhà lắm, ơi, ờ. <laughs> nói là giờ nó người nhà hai rồi, ốp đấy, nhà cũng mưa này, chăn này chăn mới có mưa phải mắt là cái đèo này thì nóng này, oh chỉ qua là thưa lụt, chỉ ổ có héng vậy, trao để đồn từ bao giờ? Gõ, thưa lụt, tê mè nhang bao đại lụt, đốn bao đốn แต่ลูกแม่จูเสียง่ายน้อยครูจูเสียนะอเอนออะไรเี้ยน,น้องคนเราอายุแบบพี่น้องหลายคนอยู่แต่ว่าเสียเนีแบบ่ยไม่เป็นอะไรแม่นะคือแบบยักเอ้ยหน่อยแค่คนก็เสียนะเสียสี่เสียสี่คนได้ลูกเท่าไ<ป>่ไงเ,แบบเป็นผู้บ่าวนี่ยจ<ม>ูนี่กับบวชนี่บวชแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ได้เนี่ยได้เมียแล้วก็ตายแล้วก็อยู่บนทำงานเออ เอ้าวแสดงว่ายังไม่ได้เห็ดบุญแจกเขาจากคนบ่เออเห็ดเห็ดผ oh. ่านมาจากคนน่ะเห็ดช้อนหรอโหหางเห็ดได้สองคนอดูอ๋อ โมเม่าแพทย์ว่าเฮียมเลยพี่น้องเนาะทำกันแล้ได้กับเหดื่อมาบกคนอยู่ดีมีแฮง้ยทุกคนคนตะกี้ตั้งได้ลูกหลายแล่เนาะได้ลายเมย์ถยากได้ลายพะหลัดาได้ง่ายดโมเดเลี่ยงเลี่ยงบ่ยน่าบ่เลี่ยงเลียงบ่ย่เลี้ยงเนียคือแบบไม่ได้หล่นไปละกว่าเออคุณนึนี่หรือ่อยยิงใหญ่คนหนึ่งบเงินตั้งอะไรแม่เออใหญ่แล้วได้ครบได้ครบ ไปป่าเมย์บอกกับคนตะกี้นะคุณว่าเราเลี้ยงลูกกับไวเลี้ยงใช้เงินใช้ครับเลยกินง่ายๆอยู่ง่ายๆขนมนเมย์ได้ขับไก่มาหนอนช้างกินผ่ากายมาจากเข้าเพื่อนหนุ่มเคยเคยเคยให้อันควัดขี้ดินอยากกินขนมอยู่วนให้อันนี้เนาะเออเออนหลถไกยมาดิสะขี้ดินกุ้มกุ้มกุ้มเลยเนาะไว้ใจใช้ชโลมแล้วเนี่ย Ừ, áo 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 đó làm sao vậy? Là ờ, ừ. rồi nó nam đây đẹp sai là cầm bóp vậy đó. thằng à, <laughs> nhau thôi nó bớt nhanh đó. thằng nhện อุยตองคนอันไหนก็ลูกตาอี่าไไปเนาะไปไปไล่ไกลไล่กากแวดีฉันเก็บไก่อนดิดไปดีแหละพี่น้องยหลายคนเนาะอ่าอย่างนไม่บาเอานแลลวพี่น้องเออไม่ไมมักลืมจะไม้แเ้วล่ะเนาะเออเออโอ้ยลูกไล่ยูสุดมากเต็มวันลน อย่างนี้ยันที่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยมีไผ่แล้วบ่บ่ไผ่กับท่านมีเขื่อนกับท่านมียังสอง้องเนาะบัดยามอันเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าเลยอ้ายเพิ่อนขึ้นมาเนาะแม่นหากระไปปีนี้อ้ายหากระยิบไปรับจ้างเออๆไปเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่ไทยพุ่นบ่แม่นเออหัดบ๊อบหัดบ๊อบบ๊อบๆ๊มันถอดกินบ๊อบแหล่ะว่า bia bằng hòm nó ok sẽ đây chốt chụp con bản này bưng bia nhang về bưng thăng à nam nó nói vượt cần thì người à thôi ở đây mình đưa khai đâu đó mẹ tôm bó tôm của tôi hà xếp mẹ là อือเดี่ยวมีผลสื่อมาใส่กันมินพี่น้องเนาะอือพอดนะท่านนาโอ้โ่าเออยัาบอกก็น้องเพื่อนกัน อ่าเป็นลิ้นน <c ười> ําได้พี่น้องเนาะอ่าบอกบอกเฮ็ดนี่โอ้ยแม่นแม่นพี่ก็งูดหนีดให้อยู่หน้าแล้วเพิ่นก็ได้ป่ะจ้ะเนาะสิได้ขอโตจบคลิปก่อนเฮาก็ได้อ่าจันได๋เฮาอยากกินข้าวกินน้ําแล้วบ่อ่ายังบ่นี่เนาะอโอเคพี่น้องอ่าสดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย